สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ออกนอกบ้านกันอีกแล้วนะคะ ไปที่ร้าน We Care นะคะ Thrift Store อีกเมืองหนึ่งที่เราไปประจำนะคะ แล้วก็จะไปทานอาหารกันด้วยค่ะ เนื่องจากวันครบรอบแต่งงานนะคะ เราก็ออกมาจากบ้านเนี่ย คือจะไปหาที่ปล่อยตัวพอสซัมนะคะ เขามาติดกรงที่เราดักตัวอาร์มาเดโลไว้อะเขาตัวเล็กมากนะคะ เขาหลุดออกมาจากซี่ระหว่างซี่ของกรงอะนะคะ ก็อยู่บนรถกระบะเนี่ยค่ะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะใช้มือจับได้นะคะ เพราะว่าขาเขาอะจะมีเล็บยาวมากเลย แล้วก็คมนะ ฟันเขาก็จะคมเหมือนใบเลื่อยเลยนะคะ เราก็มองไม่เห็นนะ ก็เดินอ้อมไป พอเจอหน้ากันต่างคนต่างตกใจ <laughs> สามีบอกว่าอยู่เฉยๆ อย่า อย่า อย่ากระดุกกระดิก สามีก็เลยใช้พลั่วแบนๆนะคะ ที่อยู่ในรถกระบะเนี่ยแหละ ค่อยๆตักเขานะคะ ช้อนเขาอะ ค่อยๆ ค่อยๆ อย่างนี้จน จนจะมาถึงตรงปลายกระบะรถแล้ว เขาก็แบบหลุดออกมาอยู่เรื่อยนะคะ ก็เลยเขี่ยลงมานะคะ ตอน ตอนแรกว่าจะ เนี่ยจะเขี่ยลงมา เขาก็เอาขาเกี่ยวนะคะ เล็บ เล็บเขาคมมากๆเลยอะค่ะ พอลงได้ก็วิ่งเข้าป่านะ ขึ้นต้นไม้ ปีนไวมาก แล้วเขา แล้วที่นี่นะคะ เป็นป่าที่แบบมันอยู่ไกลจากบ้านไง ไม่ใช่บ้านเรานะ คือจากบ้านคนทั่วไปเนี่ย ก็เลยเลือกที่นี่นะคะ มาปล่อยเพราะว่าที่กว้างนะคะ แล้วก็มีแหล่งน้ำด้วย ก็เวลาปล่อยสัตว์ป่าก็ต้องดูด้วยนะคะ ว่าเขาจะใช้ชีวิตรอดไหมนะคะ อันนี้เราก็แวะมาที่ร้านในเมืองอีกเมืองหนึ่งนะคะ เป็นร้าน We Care เหมือนกัน อันนี้สาขาที่แอดมอร์นะคะ เรามาแต่เช้าเลยค่ะ ร้านเพิ่งเปิดได้ไม่กี่นาทีนะคะ เพราะว่าเราจะรีบมาเอากางเกงที่เราซื้อไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ ใส่ได้พอดีเป๊ะ แล้วก็ใส่สบายนะคะ เราก็เลยมาดูว่ายังอยู่หรือเปล่า เพราะตัวที่ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเห็นมีสองตัวนะคะ เหมือนกันเลย แต่ว่าไม่แน่ใจไง ก็ซื้อไปตัวเดียว พอใส่สบายก็เลยรีบกลับมานะคะ โชคดีนะคะ ที่แบบยังอยู่ค่ะ เราเป็นคนตัวเล็กนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเสื้อผ้าเราจะใส่เป็นไซส์นะคะ เอ็กซ์ เอส นะคะ บางทีก็เป็นเสื้อของเด็กโตบ้างนะคะ ซึ่งมันจะแบบพอดีกับตัวเราเลยนะคะ หาง่ายค่ะ แต่ถ้าที่ไทยนี่คือหายากมากเลยไซส์เราเนี่ย แล้วยิ่งมาเจอเสื้อผ้าในร้านมือสองนะคะ โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ถูกและดี แล้วก็บ่อยครั้งนะคะที่เจอเสื้อผ้าที่แบบใหม่ค่ะ ราคา เออ มือหนึ่งอะค่ะ คือยังมีป้ายติดอยู่ เราก็เลยไม่ค่อยที่จะสนใจไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆที่ตามร้าน ตาม outlet อะไรเงี้ยค่ะ ก็ดูที่ที่ thrift store เนี่ยสะดวกสุดแล้วล่ะค่ะสำหรับเรา ทีนี้เราก็มาตรงส่วนที่เขาขายพวกเอ่อเครื่องมือนะคะ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ แต่ก่อนที่จะเข้ามาตรงบริเวณนี้นะคะ เราก็เจอกระเป๋า เป็นกระเป๋าเอ่อใส่พวกคอมพิวเตอร์อะไรพวกเนี้ยค่ะ เป็น canvas นะคะ ดูดีนะ ก็เลยเช็คราคา สามีเช็คราคาดู อืม ขายไม่ค่อยได้ราคาสักเท่าไหร่นะคะ ที่ที่ eBay เนี่ย แล้วเผอิญว่าเราก็ดูตรงบริเวณมุมกระเป๋านะคะ ก็เจอว่ามันมีเป็นขนๆนะคะ ก็เลยไม่เอามาดีกว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าที่นี่นะคะ เขาก็จะมีป้ายติดนะคะว่า sold as is นะคะ ก็คือสภาพที่ที่เห็นเนี่ยค่ะ ที่มันเป็นอยู่เนี่ยแหละ คือเขาไม่มีการจะมาซ่อมแซมหรืออะไรนะคะ คือได้รับบริจาคมาเป็นแบบไหนก็คือขายในสภาพนั้นนะคะ ซึ่งเราก็ซื้อมาใช้หลายอย่างมากนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เราซื้อเครื่องเป่าผมมาใช้ได้ประมาณห้าปีได้นะ มันถึงจะพังอะ่ะ แล้วเราก็กลับไปซื้อมาใหม่ เครื่องเป่าผมอันนี้นะคะ สีดำเนี่ย เหมือนที่เราใช้ในปัจจุบันนี้นะคะ ใช้ดีค่ะ ลมแรง เราก็หยิบนู่นนี่ดูไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็มาเจอชิ้นนี้ค่ะ เป็นวิทยุเล็กๆนะคะสำหรับพกพานะ แต่เราก็ไม่ได้เอามาหรอกค่ะ เพราะว่าไม่รู้จะเอามาทำอะไรนะ เราไม่ค่อยได้ฟังวิทยุสักเท่าไหร่ค่ะ เราเดินออกมาจากห้องเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ก็เห็นสามียืนดูเครื่องประดับนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าสร้อยอันเนี้ยเหมือนทองเลย แต่ไม่เป็นไร เขารู้แหละว่ามันอาจจะไม่ใช่แต่ก็ไม่แน่ ก็ขอเช็คดูก่อน เพราะเขาอ่ะจะมีแม่เหล็กแท่งเล็กๆนะคะ ห้อยอยู่กับพวงกุญแจนะคะ เขาก็เลยเช็คดู แม่ ติดแนบสนิทเลยค่ะ สร้อยคอประดับนี่นะคะ เยอะแล้วก็สวยๆนะคะ แต่เราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใส่สักเท่าไหร่ค่ะ เราก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ใจ เราก็คิดว่าถ้าจะเอามาขายก็คงจะไม่น่าจะขายได้ค่ะ ดูจากที่เขาขายกันนะคะ ของใหม่เลยนะคะ ก็ราคาก็ไม่ค่อยแพงนะคะ นอกจากเป็นของวินเทจนะคะ ก็จะมีราคาแพงขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่เลือกมาดีกว่าค่ะ เราขายเสื้อผ้าทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กนะคะ แล้วก็สิ่งอื่นๆด้วยค่ะ ขายทุกอย่างเลยอะค่ะ ที่ขายได้นะ <laughs> อันนี้เดินมาที่แผนกชุดชั้นในนะคะ ก็เจอหลายยี่ห้อเลยค่ะ แล้วก็ติดป้าย ป้ายใหม่ๆก็เยอะนะคะ แต่เราก็เลือกดูยี่ห้อที่น่าจะขายได้นะคะ ก็ไปเจอของ Victoria's Secret นะคะ ตัวนี้ราคาจริงที่ป้ายเนี่ยก็ ห้าสิบ กว่าเหรียญนะคะ ก็เป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่านะ แต่เราจ่ายไปแค่ สองเหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ เราก็มาใส่หุ่นให้ให้น้องสาวดูนะคะ คิดว่าน้องสาวน่าจะใส่ได้ค่ะ น้องสาวก็ชอบด้วยนะคะ ก็เลยจะส่งไปให้น้องสาวใส่ที่ไทยค่ะ วันนี้ก็เต็มตะกร้าอีกแล้วนะคะ จ่ายไปทั้งหมด สี่สิบหก เหรียญค่ะวันนี้ หลังจากนั้นเราก็ไปทานอาหารเที่ยงกันต่อนะคะ ที่คาสิโนนะคะ เนื่องจากเป็นวันครบรอบการแต่งงานของเรานะคะ สิบเจ็ด ปีค่ะ ที่นี่นะคะเราเคยมาครั้งแรกเลยนะคะ ตอนที่เขาสร้างใหม่ๆ สามีก็พามาให้ลองเล่นดูนะคะ ก็เสียไป ยี่สิบ เหรียญนะคะ แล้วก็ไม่มาอีกเลยนะคะ เราไม่ค่อยชอบ คาสิโนที่นี่เป็นของคนอเมริกันพื้นเมืองหรือชาวอินเดียนนั่นเองนะคะที่นี่เขาก็มีโรงภาพยนตร์ด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่ทันสมัยเท่าของบ้านเรานะ เมื่อคราวที่เรากลับไปไทยเมื่อปีที่แล้วนะ เราเข้าโรงภาพยนตร์เนี่ยเกือบทุกอาทิตย์เลยค่ะ น้องสาวพาไปนะ แล้วก็ตื่นเต้นกับระบบเสียงของโรงภาพยนตร์ที่บ้านเราอะค่ะก่อนจะถึงประตูทางเข้านะคะ เราก็เห็นคุณลุงคนหนึ่งนะคะ ยืนเต้นอยู่นะคะ คุณลุงไม่ได้เมาหรืออะไรนะคะ คือทางคาสิโนเนี่ยเขาเปิดเพลงนะ เพลงก็น่าเต้นน่ะ อืม แต่คุณลุงแกก็เต้น แกก็แบบนะ มีอารมณ์ร่วม เดินเข้าประตูมานะคะ เสียงดังมากค่ะ เครื่องเล่นนะคะ ดังถี่เสมอต้นเสมอปลาย แล้วก็ไปหาบริเวณที่เขาขายอาหารนะคะ เราไม่ได้มานานแล้วนะคะ ตอนที่มาคราวนู้นก็ไม่ ไม่ได้มาทานนะคะ ก็มาเล่นเฉยๆ ก็เลยหา คือมันอยู่ในส่วนของ market นะคะ เรามาที่นี่ก็ช่วงประมาณ สิบเอ็ด โมงนะคะ ก่อน สิบเอ็ด โมงเล็กน้อยนะคะ ก็ต้องไปเข้าคิว อาหารที่นี่นะคะเขาจะเป็นบุฟเฟ่ที่แบบว่า all you can eat นะคะ ก็คือคุณจะทานเท่าไหร่ก็ได้นะคะ หัวละ ยี่สิบ เหรียญนะคะ แล้วก็จะเป็น เป็นบุฟเฟ่แบบว่าที่เราไม่ ไม่สามารถไปตักได้นะ เราต้องไปสั่งเขาว่าเราอยากทานอะไรอย่างร้านนี้ขาย เอ่อ ปอเปี๊ยะขายอาหารจีนอะไรเงี้ยนะคะ เราก็อยากกินอันนั้นเราก็ไปบอกเขา เขาก็จะตักให้เราเป็น เป็น เป็นถ้วยเล็กๆอะค่ะ อย่างปอเปี๊ยะเนี่ย เขาก็ถามเราว่าจะเอากี่อันอะไรเงี้ยค่ะ เรา เราก็เอาเท่าที่เรากิน กินได้นะคะ แล้วเราก็ควรจะกินให้หมดตรงนี้นะคะก็จะเป็นเคาน์เตอร์ที่ทางเข้านะคะ ที่เราจะต้องมาจ่ายเงินนะคะ แต่ตอนนี้เขายังไม่เปิดนะคะ เขาก็เลยบอกว่าให้เราไปยืนเข้าแถวต่อก่อน ตอนที่เราเข้าไปนั่งทานนะคะ ช่วง สิบเอ็ดโมงครึ่งเป็นต้นไปเนี่ย คนเยอะมากเลยค่ะ แล้วที่นี่เขาก็จะเปิดแบบช่วงเย็นด้วยนะคะ อาหารเย็นก็จะเป็นพวกอาหารซีฟู้ดนะคะ ซึ่งราคาก็อาจจะแพงขึ้นมานิดนึงนะคะ ต่อหัวคราวนี้ก็ถึงคิวของเราสองคนนะคะ เดินเข้าไปนะคะ พนักงานนะคะ เขาก็จะจัดโต๊ะให้เรานะคะ ว่าเราควรจะนั่งโต๊ะไหนนะคะ คราวนี้เราก็เดินไปสั่งอาหารกันค่ะ บริเวณใกล้ๆร้านที่เราไปสั่งนะ ก็จะมีเป็น เป็นเครื่องกดน้ำดื่มนะคะ ก็เราสามารถที่จะดื่มเครื่องดื่มอะไรก็ได้ค่ะ เขาก็มีให้เลือกหลายอย่าง มีทั้งน้ำอัดลมนะคะ แล้วก็ชาสวีททีนะคะ เราก็กำลังจะไปทำนั่นแหละ สามีบอกว่าไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวเขาไปกดให้นะคะ ก็เลยยืนรอสั่งอาหารเสร็จแล้วเขาก็ไปกดนะคะ เราก็ยืนรอสั่งอาหารต่อนะคะ
Uh, three piece ribs and some pulled pork.
Ribs, pulled pork. Any sides, baked beans, collard?
Yeah, I want some uh, uh, potato salad and uh, baked beans.
Give me some mac and cheese too.
I got you, sir.
Did you get baked beans?
Yeah.
I'll get green beans then. Or collard greens.
Figure it out before he gets in there, please.
Yeah, chicken pasta and collard greens.
Okay, ribs and pulled pork, baked beans, mac and cheese, potato salad,
You don't have any bread?
bread. We got hamburger buns.
Hamburger bun.
Yeah. Plus, we do got cornbread too.
Uh, uh, yeah, I'll take a hamburger bun.
All right. There you go.
All right, thank you, sir.
Mm-hmm. And for you, ma'am?
I'll get um Conecuh sausage and grilled leg quarters.
Mm-hmm. We got no chicken or pork chops.
Okay, uh, ribs then.
Ribs.
Ribs, Conecuh.
And yes, and uh, chicken pasta salad. No?
Yes, ma'am. Mm-hmm. We do.
Okay. Yeah, and um, what collard greens.
Mm-hmm.
Yeah, and um, banana pudding.
Mm-hmm. Yes, ma'am.
Thank you.
Okay, ribs and Conecuh,
Thank you.
pasta salad, collard greens, and banana pudding.
Thank you. เจอเข้าไปเซตแรกนี่นะคะ โห แทบจะจุกเลยค่ะ ต้องทานนะคะ แล้วก็เบรก เพราะว่ามันมีเหมือนกับมันๆนะคะ ตรงไส้กรอกเนี่ยมันมีความมันนะคะ แล้วก็ <laughs> เห็นแล้วยังอยากกินอยู่นะ กลืนน้ำลาย ไอ้ pork rib เอ่อ ซี่โครงหมูนี่ก็อร่อยอะค่ะ ก็ทานก็เบรก แล้วก็ไปเอาไอ้ปอเปี๊ยะนะคะ ก็ไม่ใช่ปอเปี๊ยะหรอก มันคือ egg roll นะคะ เขาไม่มีปอเปี๊ยะ ก็เอามาทานสลับกันนะคะ ก็ทานจนหมดนะคะ สุดท้ายแล้วก็พอหมดเสร็จก็มาเล่นต่อค่ะ มาเล่นต่อก็หมดอีกค่ะ <laughs> เล่นไปไม่เยอะค่ะ แค่ทั้งหมดสองคนนี่สิบสองเหรียญนะคะ เราไม่ชอบเล่นเท่าเท่าไหร่อะค่ะ ก็คือเอาสนุกสนุกมาไหนๆก็มาแล้วอะค่ะ ก็คือเล่นอะมันได้เพิ่มมาแล้วเราก็แบบอ่ะเล่นไปให้หมดหมดไปเลย พอได้มาก็ไม่เยอะอะค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กลับบ้านนะคะ ก็ออกจากที่นั่น แต่พอช่วงกลับบ้านเนี่ย ก็ผ่านเอ่อ flea market นะคะ ก็เลยแวะนะคะ แต่ก็คงไม่ได้อยู่ในคลิปนี้นะคะ ต้องรอดูคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บาย